สวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้เนี่ยพวกเราจะมาเล่นปืนฟอลแล้วก็จะใส่ skin ที่เป็น skin ไททัน เอาให้มันเข้าธีมในช่วงกิจกรรมไททันหน่อยนะ แล้วก็จะมาเล่นคู่กับสลิงที่มันเป็นของกิจกรรมไททันด้วย เอาไว้หนีศัตรู หรือเอาไว้เข้าหาศัตรู แบบรวดเร็วไม่เกรงใจใครอะนะ ส่วนการแต่งปืนเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยนะครับ แค่ scope เนี่ยจะใช้เป็น scope คูณสามโอเค และเหมือนเดิมนะคลิปนี้เนี่ยเล่นเอาฮาใครที่จริงจังหรือซีเรียสเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นเทศกาลสงกรานต์อะเนาะ ยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับ ระวังอุบัติเหตุกันด้วยล่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมดีกว่า
ไปเลย Let's go เพื่อความรวดเร็วเราจะลงไปแล้วก็เอาปืนแล้วก็ไปยิงมัน
เอาแขนกลางลง
เราจะลงไปแล้วก็ตายหา
อ่ะลงไปแล้วก็กดถวายดวงใจกระแตก
เอาเอา
พี่พี่มีคนลงตรงพี่อ่ะ
ข้างบน
หนีละแค่นั้นแหละ
เจ็บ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 น้องก๊อฟเจ็บน้องก๊อฟน้องก๊อฟน้องก๊อฟ
เออผมก็เจ็บผมก็เจ็บ
เอาบอดก่อนยิงบอดก่อน
น้องก๊อฟพี่ยิงปอดก่อนนะน้องก๊อฟมันน่ะ น้องก๊อฟมันหนีแล้วน้องก๊อฟ
เห็นแล้ว
มักม่วงซีโร่ อยู่ข้างบนชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นเจ็ด
โอ้ย เฮล
เฮ้ยเฮ้ยตาซากิโยกูวิ่งไปก่อนละเจอกันทุกคน
ไม่มีการโซน
ไม่มีเหมือนกัน
เอือบ
เฮ้ยมันมีคนจะไปแย่งเฮ้ยมันมาแล้ว
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เอาตังค์
มาช่วยหน่อย
ใจเย็นๆเออเอาปืนก่อนนะ
ช่วยตัวเองไปก่อนนะ
เออ เออ
โอ้โห
ซื้อกระสุนก่อนละกัน ไม่มีกระสุน
เราต้องพัฒนาเอง
อัพเลย
เลย
มาก
นี่เน
เด็กแป๊บ่อัด
ไปไปพร้อมแล้ว
ปืนพกกูก็ห้าวได้
อัดอยู่
ดูดิ
ไอยเอกมีตรงนี้อันนึงนะเอก
อิวโซ เฮ้ยสลิงสลิง
ใช่อ่ะ โดน
เออเออเออ
โคตรแรง
พี่เจพี่เจอันนี้เอาดาบไปพี่เจ
ฮะ เองไม่เอาไปก่อนนะ
อ่ะพี่เอาไปเล่นก่อนเลย
แล้วข้างบนนั้นมีคนปะเมื่อกี้เห็นเห็นแบบแบบ
มีมี ไม่เห็นแล้ว ไม่กระสุนเลย
ไม่มีเหมือนกัน
เอ้ยคนมี ดีเซอร์เดโจ
ตาย
ที่ไหนอ่ะ
อ่ะโดดลงฝั่งนี้
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่นี่ มะม่วง
เออ
Weapon here.
นี่นี่มีอีกอันเฮ้ยเดี๋ยวมีคน
แต่มีคน
Enemy hit.
โดด
ไป
เออเออ
ไม่ทันหรอก
พอใส่สโคปสี่มาแม่งยิงใกล้ไม่ได้เลย
Weapon here.
อ๋อ เอ เอฟ เค เหรอ
เอ้ยบอลลูน
มันหลุด
ตาย
ไม่โดดไปเอาอ่ะ
พี่ยิงอยู่มันกระสุนจะหมดแล้วอะ แตกเกือบ
เฮ้ย
เฮ้ย ข้างหน้า
อยากได้สลิง
โดนนั่นนึงไม่ตาย
ได้ไหม
ไม่โดน skill อะ
จะตายแล้วพี่พี
เอ้ย เอ้ยนิดเดียว
อ้าวพี่เจ
เอามาคนเดียวนี่หว่าเอ้า
โอ้โหพี่เจไม่นะ
เหงาเลย
พี่เจเอาสลิงไปแจกมัน
นี่นี่ตรงนี้
พี่พี
นี่มีอีกเครื่อง
เฮ้ยมีตัวลง
ตรงนี้มีเครื่อง แล้วก็ต้องเข้ามา
มีตัวลงมีตัวลง
I'm reloading.
มีคนขับรถมา
เอา รถแหกโค้ง
อืมเออ
ยังไม่ผิด
ทันอยู่เอกทันอยู่
โอ้ทนาย ไปยืนยิงบึนๆเลยนี่นี่ตรงนี้โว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 อยู่นี่ จะโดนมาซ้ำละ
เอ้ยโอ้โหตายอีกแล้ว ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย ถ้ามันยิงดูง่ายวะพี่ยิงไม่โดน
ไหนอะ
Head to the target.
นี่ ล้มล้มล้ม
Enemy spotted.
เอาละ
ยิงใครหนู เอาลงมาทำไมล่ะฮะน่ะ อ้าว
อ้าวตาย
อะไรอ่ะ
เศร้าอ่ะ
ไม่มีตัว
ใช่ไหม
แอร์ดรอป
ยิงไม่โดนเลย
แอร์ดรอป
ไม่ค่อยถนัดปืนเนี่ย
ก็เป็นชุดอะพี่
Head to the target. Enemy here. Enemy spotted.
เอาเอาเอา
เออเออเออ
แค่แพ้ข้างในแบบหมดรูปอยากปืนเนี่ย
อ่าตาย
ได้ยินเสียงปืนยิง
พี่เองพี่เอง
อ๋อ
เข้าวงคนเดียวอะ นั่นนั่นนั่นพี่เอก เอาพี่เอกได้แล้วด้วย
Loadout airdrop.
I'm patching up.
ไม่เห็นใครเลยวะ
อยากรู้จอคนที่โดนยิงว่ะสันเจ้าเข้าเลยไหมโดนลุมยิง
เอ้ย
ด้านหลัง
I'm going this way.
Enemy spotted.
Enemy. Enemy hit.
ขอปรับ sensitivity หน่อยดิ เออ
The safe zone has been redefined.
Light 'em up.
ไม่มีระเบิด
อยู่ในรูเนี่ย
อยู่ด้านล่าง
เอ้า
เอ้า
กัน
เออ จะยิงโดนกี่โมงล่ะไอ้ห่าเออ
The safe zone is shifting.
I'm bandaging.
ล่างล่าง
Let it burn.
ก็เล่นรู้ด้วยว่าทำไมกูพูดพวกกัน ไม่ตายแล้วโลมาก
ไม่ได้วะ
กูดาว
ยืนรับยอดข้างบนเนี่ย
ใครมันยืนยืนอยู่เนี่ย
อ๋อเอ
ทำไมควัน
Enemy defeated.
เอาหมด
Reloading.
Enemy spotted. U A V support called in.
Enemy hit.
Mega kill.
เกิดมา
The safe zone.
เกิดมา
สามวิสองวิเนี่ย
Satellite scan in progress. Watch out for grenade.
Reloading.
Enemy spotted.
Enemy hit.
อืม
Satellite scan in progress.
Thanks.
Thanks bro.
Vehicle here. Let's go here. Enemy spotted.
ทำไมมันติ๊กแล้วมันโดดตบตัวเองวะนี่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 
Enemy spotted.
Head to the target.
Enemy here.
Enemy hit.
Enemy
Enemy nearby.
Spotted.
Head to the target.
Enemy here.
Enemy hit.
Enemy here.
Enemy nearby.
เออไปเลย
One less enemy.
ตัวเดียวสองตัวข้างใน
Luna, you've got this. Enemy spotted.
เหลืออีกตัวหนึง
เอา
หมดไหม ยังไม่หมด ยังไม่หมด
เอ้ยข้างบน
ข้างบน
Spotted.
สักกันนะ
Luna, you've got this. Reloading.
มีมีนั่นไหน
Enemy spotted.
The safe zone has been redefined.
ไอ้ตัวนี้อีกตัวหนึงสองตัวเอาเหลือง
Under fire.
ข้างบนมีข้างบนมีตัวนี้
อะไรของมันวะ
ไม่ได้ทำอะไรใครยิงมาวะ
I'm going this way.
โดนสไนยิงมา
Enemies nearby.
Enemy spotted.
ตัวนู้นเหมือนกัน
Let's go here.
ไม่โดนเลยเฮ้ยไม่โดนเลย
ไม่ยิง
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
มันยิงโดนด้วยเหรอยังไม่เห็น
ตายแล้วจะตายแล้ว
มาขึ้นเหรอ
ใช่โอ้เหลือปิ่มเดียวตัวนี้นั่นก็ตายแล้ว
อ๋อไอ้กูดีนี่
ไม่นะ
นี่ครับ
โอ้เราวิ่งเข้าวงกันวงอีกไม่เอาอย่างนี้นะ
เพื่อนมัน
ว่าตัวไหนวะเรายิงนะเนี่ยเราไม่ได้เล่นสลิงนะ
ใช่
ไม่เจอ
หาสลิงไม่เจอ
Enemy spotted.
ใช่
Reloading. Let's go here.
โดดลงข้างล่างแล้ววะ
เฮ้ยบนนี้มีนะ
อ้าว
Got this.
เด้งเรือได้แล้ว
มีอีกสแกนได้ไหม
สแกนไป
มีแล้ว
The safe zone has been redefined. U A V support called in.
เออ
Loadout airdrop incoming.
ได้ยินเสียงปืนมาทางขวาโอ้ยืนเต็มกันเลยตรงนี้
Enemy spotted.
เฮ้ยจะตายหมดแล้วเฮ้ย
Nope.
ตามมาแล้วก็เข้าเลย เอ้ยมันหนีแล้ว
Enemy spotted.
ไม่เห็นอะไรเลย
สามสี่ตัวเลย
Satellite scan in progress.
ตีหนึ่ง
โอ้ข้างหน้าบานเลยเฮ้ย
โอ้ยข้างบนข้างบน
Spotted.
ไม่มีจุ๊บไม่มีจุ๊บ
Double kill. Triple kill. Unstoppable. Using a bandage. Revival kit.
ไหนเนี่ยยิงกันอยู่เหรอ
ใช่
Enemy spotted.
The safe zone has been redefined.
ตายละแมว ล้มล้มล้ม
ลองชิโร่นะ
Enemies nearby. I'm under heavy fire. Enemies nearby.
เอ้า บิน
โอ้ไม่ตาย
ข้างล่างข้างล่าง
ไม่โดนเลยโอ้เหลือนิดเดียว
ข้างบนวะ
Let it burn.
ไอ้โดน
เจ็บเลยพี่เจ็บ
The safe zone is
Wicked sick!
เฮ้ยได้สลิงแล้ว
Enemy spotted.
ไปแล้วบางงาน ไปไหนเลยเข้าวงไปทางขวา
นี่นี่นี่ วิ่งเข้าถ้ำมาแล้ว เจ็บโดนมัน เจ็บแล้ว
ข้างล่าง
Wicked sick!
โอ้ยโอ้ย
Weapon
ไหนวะ
here.
ข้างบนอ่ะ ยิงมา
The safe zone has been redefined.
ไหนไม่โดนเลยวะ
Satellite scan in progress.
กี่ตัว
Enemy spotted.
ล้ม
เอ้าบิดติด
อ่ะ
I'm down.
Enemy spotted.
เอาหมดทีม
Double kill.
Reloading.
มาละ
โอ้โหติดเออีก ดีจริง
โดนกูทุกดอก เข้ามา
Enemies nearby.
เออเออ ตายเอ้า
อย่าด้านบนหัวเนี่ยบนหัว
เอ้า ลงมาแล้ว
Weapon here. The safe zone is
ไหน
ข้างบนนะเสียงปืนเมื่อกี้
เนี่ยมันย้อน
โอ้ นู่นไง
โอ้
กี่ตัวมาละ ตาย ไอ้ตรงนี้
เอ้า
เรียบร้อย
ตาย
ลงเป็น
โอ้โหชนะได้ไงวะเนี่ย
จบเกมพอดี
I don't wanna love you when I'm faded. You're the picture perfect, you're my mind painted. And I don't wanna lose what we've got tonight. Baby, 'cause you